วันนี้ผมก็เลยจะใช้เป็นกับเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ข้าวเปลือกผสมลำครับ แล้วก็ตามด้วยเหมือนเดิมครับ น้ำหอมครับน้ำหอมปิดไว้เป็นไงเนาะ อ้าวโอ้โห โอ้สงสัยมันตัวใหญ่ครับเลยเอาไม่อยู่ <laughs> ตึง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 เอ้าเฮ้ยกำหาย เอ้าอ้าว ปั๊บโอ้โห โอ้โหกูละตนมึงดิ ตั้งเขาให้ไอ้ <laughs> นี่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  สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้จ่าศิวะก็มาดักหนูเหมือนเคยครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้หกโมงแล้วหกโมงแล้ว กว่าจะหาที่ดักหนูได้นะครับนานเลยครับจนหกโมงเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูร่องรอยครับ นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ป่ายาขนผสมสโนแดง แล้วก็ผสมไอ้ไมยราบนะครับไมยราบยักษ์ครับงัวยำแหลงมาเลยครับไม้นี่ก็ที่แต่ก่อนนะครับที่ตรงนี้เขาเขายังไม่เกี่ยวนะครับที่ผมมาเดินดัก แล้วผมได้สามสี่ตัวนะครับแล้วตอนนี้ไอ้ป่ายาลกๆตอนนี้มันแห้งเนาะครับมัน เข่าหนาแรงเต็มตัวแล้วมันแห้งนี่ครับอ่ะมาดู นี่ งัวเหยียบแหลกๆอย่างนี้เลยนะครับงัวเหยียบแหลกๆอย่างนี้เลยแต่ว่าพออยู่ในดุบที่งัวไม่เหยียบคือไมยราบยักษ์นี่ครับนี่อ่ะก็จะมีร่องรอยนี่ครับนี่กัดอย่างนี้เลยครับ นี่แหละครับกัดยาขนข้างในลึกๆนูนมันอาจจะมืดหน่อยนะครับ อ่ะ แต่ว่าดูลักษณะเรามีตัวแน่นอนครับมีรอยคนขดักอยู่ครับแต่ว่าก็มันยังเหลือมันอาจจะฉลาดครับ นี่ อันนี้ก็ขี่ของมันครับ นี่ ขี่หนูถ้าพูดแบบสุภาพหมูหนู <laughs> นี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็จะมี ทางนู้นก็จะมีรอยกัดเต็มเหมือนกันครับผมสำรวจดูแล้วก็แบบเดียวกันนี่ครับกัดหญ้า ก็ดูค่อนข้างหนูค่อนข้างมีแต่หญ้ากินนะครับวันนี้ผมก็เลยจะใช้เป็นกับเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ข้าวเปลือกผสมลำครับ แล้วก็ตามด้วยเหมือนเดิมครับ น้ำหอมครับน้ำหอมครับ พ่นเข้าไป อ้าวอ้าวแถมให้สามทีอ่ะอย่างนี้นะครับวันนี้ก็นี่ครับกับเล็กชุดใหม่ครับ กับเล็กสิบหลังครับไม่รู้จะดักเซ็ตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับ <laughs> นี่ครับดูบรรยากาศเย็นๆไก่มืดเลยแล้วครับแต่ว่าก็จะ ส่องหาดักนี่แหละครับแถวนี้แหละครับป่ายาแห้งๆแบบนี้เลยครับอ่ะนี่ แห้งๆเนี้ยดุบไหนมีรอยกัดใหม่ๆผมก็จะดักไว้อย่างนั้นแหละครับเผื่อรุ่นพรุ่งนี้ตอนเช้าครับอ่ะเดี๋ยวรอรุ่นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับว่าจะหมานไม่หมานเอาเก็บเหรียญเขาครับเก็บเหรียญเขาวันนี้จริงๆเลยนี่น่ะนะธงกับธงบ่วงเต็มอยู่ครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะครับแต่ว่าธงกับธงบ่วงเต็มอยู่เลยดูจากลักษณะแล้วน่าจะรอยเขามาดักตั้งแต่ยาเขียวๆตอนนี้ยาแห้งครับ เก็บตกเขาหวังว่าหนูจะไม่ฉลาดเกินไปถ้าหนูไม่ฉลาดเกินไปก็น่าจะได้ตัวครับ <laughs> รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับไป อ่ะสวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมทุกคนครับ อ่ะไป ไปดูหนูกันดีกว่าครับไปดูกับดัก มายามด้วยกันดิว่าจะหมานไหมเมื่อวานดักได้สิบหลังก็จะดักแล้วทุ่มกว่านุครับ <laughs> โอ้ยก็กว่าจะหาที่ดักได้ครับก็หกโมงครับ ช่วงนี้ก็ลาลาปลายปีแล้วครับหาที่ดักยากมากเลยครับ เอา ไป ถึงที่เราดักแล้วครับเออ มีอย่างหนึ่งครับเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกครับโอ้ยตกมาแบบก่อนผมจะออกมานี่ครับดีนะมันหยุดให้ครับเพราะว่าวันนี้ต้องไปทำงานด้วยต้องรีบมาแต่เช้า ดีที่ฝนหยุดให้ครับ ก็เลยได้ออกมาได้ครับไม่งั้นก็เปียกครับเปียก <laughs> ไปไปดูกันครับ มา เออหลังนี่อ่ะนิ่งครับมีแต่รอยกัดยาที่เก่าๆที่หลงเหลือ เอาเก็บครับ เออ ไป ต่อไปไปดูหลังที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานครับ อ่ะ นี่ลาย หลังที่ถ่ายดูเมื่อวานอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อปิดไว้เป็นไงเนาะ เอ้าโอ้โห พอได้อยู่อย่างงี้ เออ แต่จากขี่มันไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ <laughs> เออลูกมาติดก่อนนี้อย่างงี้ดิ เอาเอาเอาจะลูกจะแม่ก็เอาครับติดแล้วเออโอเคครับโอเคมาแล้วหนึ่งแต้ม เป็นไงล่ะ เออ ไม่พลาดไม่พลาดอย่างงี้เฮ้ย เก็บครับเก็บ เฮ้ใส่ลูกครับใส่ลูก กลางๆครับรุ่นกระดูกกรอบ <laughs> ไปมาดูหลังต่อไปกันครับ ทางนี้แหละทางนี้แหละนี่ สุ่มยาคาแห้งๆข้างหน้านี่เลยครับ มันจะเป็นยังไง เชือกไม่เห็นตึงเราโอ้ย ถ้าเชือกไม่ตึงอย่างนี้ก็นิ่งสิครับเก็บครับ ต่อไปหลังที่สี่ครับ อยู่ในลืมนี่แหละครับ เอ้า ลั่นครับผม เอ้าแต่มีอยู่ นี่ครับ นี่ครับ เขาผมว่ากลับไว้ตรงนี้ครับ นี่ ลั่นในลากมานี่ครับดูนุ่น เห็นไหมครับไม่อยู่ โอ้ นี่ ดึงจนเชือกตึงเลยครับ ดึงไปนุ่น อ๋อ ดูรอยเขากัดหญ้าข้างใน โอ้ ไอตัวรุดนี่สงสัยตัวใหญ่ครับ <laughs> ตัวรุดนี่ใหญ่หมด นู่นครับไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ นั่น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  รอยกัดหญ้าด้านในครับเป็นกองเลยครับตรงนี้ผมเลยดักไว้ โอ้สงสัยมันตัวใหญ่ครับเลยเอาไม่อยู่ <laughs> เนาะคุยคุยหยอกหยอกขิงขิงนิดนึง <laughs> โอ้ตัวรุดนี่ตัวใหญ่หมดแหละจ่าศิวะนี่ <laughs> เอา รุดไปแล้วก็แล้วกันไป <laughs> สนุกสนานนะครับไม่เครียดหรอก <laughs> รุดกันรุดไปครับ <laughs> เออ มีตัวครับมีตัวแต่ว่ามันรุดไปแล้วไปไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ สี่หลังแล้วได้หนึ่งแต้ม <laughs> ลุดไปหนึ่ง เช้านี้ก็อากาศดีๆนะครับอากาศกำลังเย็นๆครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสครับถ้าใครดูคลิปก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะว่าคลิปเก่าคลิปใหม่จ่าศิวะก็คิดถึง ท่านผู้ชมทุกคนแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนแต่ว่าบางทีก็มีงานมีการเนาะครับก็นั่นแหละ ทั้งทำงานทั้งอยากมาหากินคือกันนั่นแหละครับ <laughs> อยากมาหากินด้วย วันไหนว่างหน่อย เลิกงานเร็วหน่อยก็นั่นแหละครับก็ได้มาหากินอ่ะ ก็ได้มาลุ้นกันต่อครับ อากาศดีดีดอก โอ้หนูอยู่หลายตัวอยู่ครับ แต่ว่า เอามันไม่ได้ <coughs> ไป ไปไปลุ้นหลังที่ห้ากันครับ ไหนตักไปตรงนี้แหละ ตึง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 เอ้าเฮ้ยกำหาย เอ้าอ้าวอุ้ยใส่สวยอยู่ครับนี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห เป็นไงนี่ถ้าติดจังๆมันต้องอยู่อย่างนี้ เออเป็นไงล่ะ ถ้าติดจังๆมันต้องอยู่ขนาดไส้นี้ยังอยู่ แสดงไอ้คันที่รุดนะสำขา เอาเก็บครับเก็บ เอาห้าหลังสองแต้มแล้วหมานหมาน วันนี้ อ่าโอ้ โอ้ โอ้ ไม่อยากคุยแล้วครับมันดิ้นรุดแล้วครับเหลือติดอยู่ขาหนาโอ้ ดิ้นยังไงรุด <laughs> ดีนะที่ขาหนายังติดอยู่ครับ <laughs> เอาบดจะได้ เอานี่ นี่ ติดแต่ขาหนาอยู่หน่อยนึงครับ แต่หนูน่ะดิ้นรุดไปแล้วนี่เอานี่ <laughs> ที่ขาหนาหน่อยนึงที่นี่ด้วยแรงฟาดน่าจะฟาดโดนหัว เขาเลยแบบดิ้นไม่ไหวครับโอ้โหเหลือติดแต่ขาหนา <laughs> มันโดนไม่จังเนาะครับเนาะอ่ะแต่ว่าก็มีแต้มนี่ใส่สวยๆใส่สวยๆ นี่ดูหางนี่ เอานี่ โอเค ไปไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกห้าหลังอืม จุดต่อมาเนี่ยผมดักอยู่ในร่องนี้แล้วครับ อยู่ในขางร่องนี้แหละครับ ไป ไปลุ้นกันครับแต่ว่าพื้นที่วางดัก ดักยากมากเลยครับ ก็เลยผมก็เลยดักไว้ค่อนข้างโล่งๆครับไปหลังที่หกครับหลังที่หก นี่ อ้าวดักยากแต่ว่าก็หงายท้องทวนอยู่ นี่นี่ เออเมื่อวานมันก็มืดนะครับก็เลย อ่าเห็นแต่ร่องรอย นี่นี่นี่กัดกินแบบนี้ครับนี่ทั้งกัดทั้งโกยแบบนี้แหละครับ นี่เต็มนี่ก็เห็นขี่ก็ดูว่าหนูใส่ไม่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่าก็หาที่ดักไม่ได้แล้วก็เลยดักไว้อ่ะก็เป็นตามที่คาดครับนี่ ใส่กลางๆนี่รุ่นกระดูกกรอบครับ อ่ะหลังที่หก สามแต้มมาแล้วแต้มที่สามมาแล้วครับไป เก็บครับเก็บ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมาแล้ว <laughs> คือคือคือเฮ้ยรุ่นนี้เลยขัวแซบนักกระดูกกรอบ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ต่อไปก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อู้ยากันนะหนาดอกครับ นี่นี่เห็นไหม เออหลังต่อมานิ่งครับนี่นิ่งกิ๊บ ผมดักไปกลางลงนี่นะครับ เพราะว่ายามโลกแหวกดักไม่ได้เลยนี่ เนี่ยเขากินเขาโกยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ เอา ตัวนี้ทั้งกินทั้งโกยเนี่ยครับนี่โกยออกมานี่ เอานี่ผมถอยดูกว้างๆนี่ อย่าเวิ้งนี่นี่ตายหมดเลยครับนี่ ไม่ใช่มันกัดโคนก็ตายอยู่แล้วครับมันแรงครับ <laughs> แต่ว่ามันกัดอยู่นี่จริงๆครับตายนี่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ฉลาดครับ นี่ เอานี่ จุดนี้นะจะกัดใหม่ๆเลยครับนี่ ขี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับ ตัวนี้ใส่สวยครับแต่ว่าฉลาด ไม่ยอมมากินกับนี่เลยครับ เอา ไม่เป็นไรปล่อยไว้ทำพันธุ์ครับ ตัวไหนฉลาดก็ปล่อยไว้ทำพันธุ์ เอา เนาะ ตัวไหนฉลาดก็ปล่อยไว้ทำพันธุ์นั่นแหละแต่ไม่ใช่ดอกเจ้าของไม่มีปัญญาเอามัน <laughs> ไปรุ่นหลังต่อไปกันครับ ไปไปดูหลังที่แปดดูหลังที่แปด เป็นไง มีตัวไหม นิ่งกริบ <laughs> เพราะว่านี่ข้างๆนี่วัวเหยียบแหลกหมดแล้วครับแต่เมื่อคืนผมแบกไปเห็นมีรอยกัดแต่ว่ารอยกัดเก่าๆแล้วครับ เออก็ หาที่ดักไม่ได้แล้วก็เลยดักดักไปเป็นไงล่ะนิ่งกริบ <laughs> สงสัยไม่มีตัวเหลือแล้วมั้งครับ ก็ไหนๆก็จะกลับบ้านเลยเนาะ เออมีกลับเหลือก็ดักดักไว้ดูเผื่อมันมีตัวฟุกมาครับ <laughs> ฮะ ไปไปดูหลังที่เก้ากันครับ โอ้ เดินดูกับดักหนู เจอสะเดาครับโอ้โหเต็มต้นเลยครับ ดู พ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมทุกคนครับกำลังงามเลยครับ นี่ ถ้าหมดต้นนี่ไปซื้อตลาดเนี่ยเขาหมดหลายพันเลยนี่ <laughs> ใครจะซื้อกินหมดต้นเนาะ นี่นี่นี่ เป็นไง เออกำลังพอกินเลยครับกำลังพอดีกินเลย แจ๋วเลย จะซิว่านี่ไม่ค่อย กินสะเดา จืดนะครับ ไอ้ที่เขาว่าสะเดาหวานสะเดาหวานนั่นแหละครับ นี่ผมไม่ชอบไอ้ขมๆนี่แหละครับ เอ้ยต่ำๆงี้เรียบร้อยดิ ไอ้อันสูงไม่เก็บดอก <laughs> นี่เป็นไง ดอกสวยๆเลยเนาะ ปาดสะเดา เอา ไปเดี๋ยวไปลุ้นหนูกันต่อดีกว่าครับ มาดูหลังที่เก้ากันครับหลังที่เก้า นี่อันนี้ผม เดินนี่ ข้ามป่ายาทุ่งหญ้าสวรรค์นามาดูสิ นู่นต้นสะเดาที่ผมเก็บนู่น นี่เดินผู้ไม่ใช่ป่าเขานะครับเหลืองสวยเหมือนป่าเขาเลยเนาะแต่เป็นป่ายาครับ <laughs> อ่านี่ เดินลุยมานี่ มาดักอยู่ในร่องนี่แหละ ปั๊บ นี่ลุ้นกันสิมีอะไรไหม หลังที่เก้าหลังที่เก้า ตึ๊บผมดักไปกลางทางนี่อย่างนี้เลยนะครับ กลางทางเราเดินนี่แหละ ปั๊บโอ้โห โอ้โหคุณละตนมึงดิ โอ้ย ใส่หน่อยครับใส่หน่อยเอาเก็บกันครับ โอ้ย มาดักไปกลางทางกาว่าตัวใหญ่วิ่งโค้มป่ามากลางทางนี่แหละเนาะมาร่ำแท้ๆวะ เป็นไงล่ะ โอ้ยหลุนกระดูกกรอบ อ่ะเก็บก่อนครับ มันก็มี ร่องรอยทั้ง น้อยทั้งใหญ่นั่นแหละครับ เห็นดูจากเม็ดขี้เม็ดอะไร แต่ว่ามันมาติดตัวน้อยมันมาติดก่อน <laughs> ตัวน้อยมันติดก่อนตัวใหญ่กินไม่ทันตัวน้อยครับ พูดนะ <laughs> ท่านได้คุย <laughs> เอา อยู่ตรงไหนเนาะหลังสุดท้ายนี่ มากลางคืนด้วยนี่ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ตั้งเขาให้เอ้ย <laughs> นี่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 เอออันนี้โอเคครับอันนี้ใส่กลางครับ ได้ตัวครับโอ้โหแต้มที่ห้า อือหือสิบหลังห้าแต้มครับวันนี้ โอ้ยไม่มีผิดหวังไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่รถ นี่ครับนี่ครับ ผู้ชมทุกคนครับ ได้หาหางครับเช้านี้ <laughs> อ่ะมันมันอยู่ครับมันมันอยู่ได้หาหางครับวันนี้เช้านี้ถือว่าไม่แห้วแล้วครับอย่างนี้ก็พออยู่พอกินแล้วครับเลิกงานมามาดักเย็นๆเช้ามาเก็บได้หาหางขนาดนี้จ่าศิวะก็ถูกใจแล้วครับพอใจมากเลยครับรุ่นกระดูกกรอบครับ <laughs> ตัวรุดไปนะ ผมว่ายังไงก็ใหญ่ครับเพราะว่าดึงเชือกจนตึงเปี้ยปะนั่นเพราะว่าถ้าไม่ใหญ่ มันไม่เหลือดอก <laughs> มันคงจะติดมาแล้วครับไอ้ตัวรุดไปมันใหญ่ก็ปล่อยมันไว้เนาะครับเนาะ ตัวรุดนี่ตัวใหญ่ทุกตัวไม่อยากจะขิงหรอกครับ <laughs> จะขิงจะขาจะอะไรอย่างอย่างน้อยก็ได้มีสนุกสนานนำกันเนาะครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็จ่าศิวะก็อยากจะขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปของจ่าศิวะ จนจบคลิปไปนี่นะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไปแล้วครับกลับบ้านทำงาน